หน่วยการเรียนรู้ หนูน้อยปลอดภัย ห่างไกลโควิด โรงเรียนอนุบาลพูนสุข
เพื่อนๆมาฟังเรื่องโควิด -19 กันไหมคะ เฮ้อ ทำไมช่วงนี้หนูไม่ได้ออกไปเล่นนอกบ้านเลยคะ โรงเรียนหรือสนามเด็กเล่นก็ไม่ได้ไป แล้วทำไมตอนนี้ใครๆก็พูดถึงโควิด -19 คะ
เพราะว่าตอนนี้ข้างนอกบ้านมีเชื้อโรคใจร้ายแบบใหม่ ที่ชื่อว่าโควิด-19 ค่ะ เชื้อนี้เพิ่งเกิดครั้งแรกเมื่อเดือนธันวาคมปี 2019 เริ่มต้นเจอที่ประเทศจีน ตอนนี้เขาเดินทางมาถึงเมืองไทยแล้วนะคะ บางคนเรียกเขาว่าโคโรนาที่แปลว่ามงกุฎ เพราะว่ารอบๆตัวเขามีน้ำแหลมๆเหมือนใส่มงกุฎอยู่ ตัวเขาก็เล็กมากๆค่ะ ถ้ามองเฉยๆก็จะมองไม่เห็น เชื้อโควิด-19 อยู่ได้ในน้ำลายและน้ำมูก ถ้าคนป่วยไอออกมา เชื้อก็จะพุ่งออกมาด้วย ลอยไปได้ไกลถึง 2 เมตรเลยนะคะ ถ้าใครที่ยืนใกล้ๆ ก็มีโอกาสที่จะหายใจเอาเชื้อเข้ามาในร่างกาย แย่แล้วดูสิคะ เชื้อโควิด-19 ทำให้พี่เขาป่วยเลยค่ะ นอกจากเชื้อจะลอยมาในอากาศตรงๆ บางทีเชื้อก็จะแอบอยู่บนมือ เช่น ถ้าคนป่วยเอามือปิดปากตอนไอ มือเขาก็จะเปื้อนเชื้อโรค ทีนี้ถ้าเขาเอามือไปจับสิ่งของต่างๆ เช่น ลูกบิด ราวบันได ปุ่มกดลิฟต์ ที่จับบนรถไฟฟ้า รถเมล์ ที่จับรถเข็นช้อปปิ้ง หรือว่าสิ่งของอื่นๆ เชื้อโควิด-19 ก็จะไปเกาะบนสิ่งของเหล่านั้น ถ้าไปจับต่อ เจ้าเชื้อเนี้ยก็จะรีบมาเกาะอยู่บนมือของเด็กๆ พอเด็กๆเผลออมนิ้ว แคะจมูก หรือว่าจับขนมมากิน เชื้อโรคก็จะตามเข้ามาในร่างกาย แล้วก็อาจจะทำให้ป่วย มีไข้ ไอหายใจลำบาก บางคนที่เขาป่วยหนักๆเนี่ย ถึงขั้นต้องนอนโรงพยาบาลเลยนะคะ ถึงตรงนี้เด็กๆพอเข้าใจแล้วใช่ไหมคะว่า ใครๆก็รักหนู ก็เลยขอให้เด็กๆอยู่ที่บ้าน เพราะว่าที่บ้านเนี่ยเป็นที่ที่ปลอดภัย แต่ถ้าจำเป็นต้องออกนอกบ้านจริงๆ เด็กๆก็ควรที่จะสวมแมส ไม่เอามือไปจับ ไปลูบสิ่งของต่างๆ ไม่อมนิ้ว ไม่แคะจมูก และที่สำคัญ เด็กๆควรที่จะล้างมือบ่อยๆ ล้างนานๆ ล้างทั่วๆ สบู่จะได้มีเวลาจับเอาเชื้อโรคออกไปให้หมด โดยเฉพาะตอนก่อนกินอาหาร ช่วงนี้เด็กๆอาจจะรู้สึกลำบากกันหน่อยนะคะ แต่ก็ไม่ต้องกลัวค่ะ เพราะว่าตอนนี้คุณหมอ พี่พยาบาลกำลังทำงานอย่างหนัก ทั้งวันทั้งคืนค่ะ ที่จะรักษาคนป่วย แล้วก็ทำภารกิจที่สำคัญ คือคิดค้นยาและวัคซีน ที่จะเอามากำจัดเจ้าเชื้อโควิด-19 นี้ให้ได้ วันที่พวกเราทุกคนจะได้กลับมาใช้ชีวิตตามปกติ ใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้วล่ะค่ะ ยิ่งทุกคนอยู่ที่บ้าน ไม่กระจายเชื้อ ไม่รับเชื้อ วันนั้นก็จะมาถึงเร็วขึ้นนะคะ ระหว่างนี้เองเด็กๆก็มีภารกิจที่สำคัญมากเหมือนกันค่ะ คือเล่นอยู่ที่บ้าน ล้างมือบ่อยๆ แล้วก็ไม่อมนิ้ว
หนูก็จะอยู่ที่บ้านแล้วก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆนะคะ
เด็กๆได้รู้จักเจ้าโรคโควิด -19 กันแล้ว คราวนี้เรามาทบทวนวิธีการดูแลตนเองให้ปลอดภัยจากเชื้อโรคกันค่ะ อันดับแรกเด็กๆต้องหมั่นล้างมือบ่อยๆ ด้วยสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์ให้สะอาดนะคะ และสิ่งที่สำคัญเด็กๆจะต้องสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งเมื่อต้องออกจากบ้าน และเว้นระยะห่างจากคนอื่นอย่างน้อย 1-2 เมตรค่ะ เด็กๆอย่าลืมคอยหมั่นสังเกตตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายของตนเองอย่างสม่ำเสมอ เมื่อมีอาการป่วยให้ไปพบแพทย์เพื่อรับการรักษาค่ะ เพียงเท่านี้เราก็จะปลอดภัยจากโรคโควิด -19 และอีกไม่นานเราก็จะได้พบกันที่โรงเรียนนะคะสำหรับวันนี้คุณครูขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่กับการเรียนรู้หน่วยต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ